ขุดหลุม เตรียมที่จะปลูกหม่อนตอนนี้รอต้นหม่อนอยู่ยังไม่มากำลังเดินทางมา อีกสักครู่หนึ่งคงจะ มาถึงแล้วก็เราก็จะนำ พันหม่อนมาลงหลุมได้เลยตอนนี้ก็นำเพียงแค่ ขุดหลุมผสมปุ๋ยรองพื้นไว้ก่อนนะครับเพื่อความ เรียบร้อยแล้วก็ต่อจากนั้นก็ค่อยนำ ต้นหม่อนพันหม่อนมาลง นะครับ ร้อนด้วยอากาศ แดดแรงมากวันนี้นะ ร่มมาบ้างแล้ว ต้องผสมปุ๋ยลง กับหลุม ดูนี่ดินแข็งไปนิดหนึ่ง ท่านผู้ชมพี่น้องกำลังขุดหลุมเตรียมจะลงหม่อน ก็ดูเป็นนิ้วที่เป็นแถววัดให้เรียบร้อย มาตรฐานขุดหลุม รองพื้นด้วยปุ๋ยหมักอินทรีย์ นู่นนะแผ่นดินยาวไปถึงฝั่งนู้นท่านผู้ชมเยอะมากกว้างขวางทีเดียว มากจะลงหม่อนไหมสำหรับเลี้ยงไหม นี่เติมปุ๋ยลงไป คุณทวดเก่งมากเลย คุณทวดไปตั้ง80แกเก่งมากเลย ไม่มาทุกตลอดทุกรอบเลย คุณทวดสุดยอดเลยท่านผู้ชมดูสิ ท่านอายุ80ปีแล้วนะนั่นน่ะก็เก่งมากทีเดียว ยอมรับเลย แข็งแรงมากแล้วก็เก่งมากทีเดียว ร้อนก็ไม่เคยหยุดนะครับ มาร่วมกิจกรรมกับเขาตลอดจนจบรายการเลย ยอมรับที่สุดเลย ครับ สุดยอดเลยครับ เทลงรองพื้นทุกครั้งทุกหลุมเลย ปุ๋ยหมักอินทรีย์ที่ทีมงานวันนั้นผสมกัน แล้วก็สำเร็จเสร็จสิ้นมาก็จะมานำมารองพื้น จะได้บำรุงแร่ธาตุให้ปุ๋ยให้ต้นหม่อนได้เจริญเติบโตตามวันเวลาต่อไปนะครับ ดูสิ สุดยอดเลยคุณทวดเก่งเก่ง เก่งมากมากเลยโห
อย่าคิดใส่ปลามอนเด้อ
อากาศร้อนผู้ชมอากาศค่อนข้างจะร้อนทีเดียวเนี่ยดูสิพี่น้องกำลัง ระดมเร่งนะครับปลูก ขุดหลุมรอก่อนซึ่งต้นหม่อนยังไม่มาถึง ก็จะ ขุดหลุมลงปุ๋ยรองพื้นนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็ จะได้นำ ต้นหม่อนมาลงจะได้เสร็จสิ้นในการปลูกในขั้นตอนต่อไปนะครับ ต้องวัดขนาดตีเส้นอย่างสวยงามนะครับ แดดแรงมากทีเดียว เข้าทางร่มหน่อยดูสิร้อนต้องหลบร่ม ก็จะขยับมาเรื่อยพอเสร็จแปลงนี้ก็ขยับมาถัดมาถัดมาตีเส้นนะครับจะได้ เป็นแนวเป็นทิวทัศน์ เป็นระบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับการปลูกเวลาเข้ามาทำเอา ทำความสะอาดดูแลก็จะสะดวกรวดเร็วง่ายขึ้นด้วยจะต้องทำให้ได้มาตรฐานความสวยงาม วัดตีเส้นระดับอย่างมาตรฐานทั่วไปในการปลูกหม่อนไหมนะครับเดี๋ยวเวลาเรามา ก็จะได้ เข้าง่ายดูแลง่าย มากำจัดวัชพืชต่างๆที่มาก่อกวนรบกวนหม่อนไหมก็จะได้ ขยับมาอีกแล้ว
เทศน้ำประเทศน้ำ
ครับนี่ก็ขยับมา ด้านหน้าเรื่อยๆให้จะได้ ทุกแปลงที่ ยกร่องเอาไว้นะครับเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็จะพักกันพักเบรกกันก่อน ดินดีดีดินงามด้วยดินสวยทีเดียว
ใช่อ๋อเพิ่นก็อยากเข้าโฮมเข้าโฮมก็ไม่ยัง
ที่ไปถึงนู่นเลยครับท่านผู้ชมกว้างขวางทีเดียวไกลมากกว้างมากเลยโอ้ยาวไกลกว้างมากนู่นน่ะ ไอ้นี่เป็นน่าจะเป็นหนองเนาะ
ใจ
อันนี้ต้นหวายแน่ๆเลยท่านผู้ชมดูสิหวายที่เรานำไป ปรุงเป็นเมนูกับข้าวนะครับนี่ไงต้นหวาย แปลงนี้จะเป็นต้นกกมากกว่านะครับต้นกกทำสำหรับทำเสื่อน่ะ เวลาเรานำไปผลิตทำศาสตร์ทำเสื่อได้ยังสวยงามทีเดียวเป็นต้นกกโอ้โหสวยมาก จากธรรมชาติท่านผู้ชม เป็นหนองน้ำน่ะ แบบนี้ถ้าทางมันจะมีปลิงเนาะโอ้โหน่ากลัวจริงๆโอเคผู้ชมขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับต้นสะเดาร่มรื่นมากเลย เอาคนมา นี่ ให้แม่ลองช่วยดึงมาแป๊บนึงโอเคนี่ เรียบร้อย ไป
อายไหม ไอ้เห็นกับคนจนบอกเขา นี่จะเมนจะเมน งานมาก ถ้าพี่บ่าว น้ำเป็นงานหน้า บ้านใดคือกันเลย เออแรงแห้ง